สวัสดีครับท่านผู้ชม เดี๋ยววันนี้เราจะ ผัดไก่ นี่คือไก่นะครับ ผัดไก่ใส่ เห็ดหูหนู นี่คือเห็ดหูหนู ที่เราล้างทำความสะอาดแล้ว และหั่นเป็นชิ้นน้อยๆด้วย ก็จะมีกระเทียมพริกสดแล้วก็ หอมหัวใหญ่ครับ นี่ครับ มาดูกันว่าจะเป็นไง เดินดินกินเที่ยว กระทะตั้งไฟใส่น้ำมันเลย ใส่กระเทียมลงไปผัดเลยครับ ตามด้วยพริกสด อยู่ใกล้ถนนก็จะเสียงดังหน่อยนะครับท่านผู้ชม ให้หอมเลย ใส่ไก่ลงไปผัดเลยครับ เหยาะน้ำสะอาดสักนิดนึง เห็ดหูหนู
ใส่น้ำมันหอยลงไปเลยจ้า
น้ำมันหอย ชูรส ตามทราย ผงปรุงรส ซอส
ซอสปรุงรส
ซอสเขียว น้ำปลา ใส่หอมไปด้วย
ใส่หอมหัวใหญ่ลงไปเลยครับ
ครับครับชม เห็ดหูหนูผัดไก่ เป็นไงครับ
เสร็จแล้วครับ เป็นไงครับ สีสันน่ากินไหมครับ ไก่ผัด เห็ดหูหนู มากินด้วยกันนะครับ ท่านผู้ชม ลองไปทำดูนะครับ อาหารง่ายๆ อีกจานหนึ่ง รับรองอร่อยครับ เห็ดหูหนูก็ จะกรุบๆหน่อยนะครับ เวลากิน อร่อยครับ รับรอง อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน กดไลค์ กดแชร์ให้กันด้วยนะครับ